สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati .com สุขกายสบายใจได้กำไรแน่นอนครับต้องไปที่ช่อง Sugati .com เท่านั้นนะครับวันนี้ผมจะทำกำไรระยะสั้นในช่วงเวลา 16:35 น.โดยประมาณนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 4 กุมภาพันธ์ปี 2565 นะครับมาลุ้นกันเลยนะครับวันนี้ผมจะ trade คู่สกุลเงิน EA EA นะครับเริ่มต้นจากทุน500 บาทนะครับรอบนี้จะผ่านไปได้ไหมเอ่ยลุ้นกันเอาลงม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 าเลยลงมานะครับวันนี้จะใช้เทคนิคจระเข้อ้าปากอย่างเดียวครับโอเคครับผ่านไปได้โดยสวัสดิภาพครับรอบที่ 1 ผ่านไปนะครับตั้งเป้าไว้5รอบชนะต่อเนื่องโดยใช้เทคนิคจระเข้อ้าปากเท่านั้นนะครับวันนี้จะไม่ใช้เทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้านะครับมาลุ้นกันครับรอบต่อไปรอบที่2ครับรอบที่2จะเป็นอะไรแต่เราตั้งใจใช้เทคนิคจระเข้อ้าปากขาลงเท่าโอเคครับออเดอร์ไปเลยยิงยิงยิงโอเค มั่นใจมั่นใจเอาลงมาครับทีนี้ลุ้นกันเลยครับรอบที่2ครับรอบที่2โดยการใช้เทคนิคจระเข้อ้าปากครับลักษณะของจระเข้อ้าปากจนปากฉีกครับลักษณะแบบนี้เป็นของเรา 1,000% นะครับ เป็นของเราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับนะมันต้องลงครับ กระชากขึ้นไปสุดท้ายก็ต้องลงครับถ้าลักษณะแบบนี้นะครับผมบอกไว้เลยนะครับท่านใดสนใจเรียนรู้เทคนิคนะครับติดต่อทักไลน์ ID ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเอาลงมาลงมา ลงมาอย่าช้าขึ้นไปแล้วก็จะลงอยู่เหมือนเดิมครับเป็นของเราครับแน่นอนโอเคครับผ่านไปโดยสวัสดิภาพครับรอบที่2ต่อไปรอบที่3วิเคราะห์ก่อนเลื่อนดูเลื่อนดูเลื่อนดูแล้วก็สายตาต้องไวนะครับรวดเร็วโอเคครับออเดอร์เป็นเลยนะครับจระเข้อ้าปากครับรอบที่3ครับรอบที่3ยังคงเป็นจระเข้อ้าปาก ยังมีเวลายังมีเวลา มันต้องลงมันต้องลง ไม่ลงไม่ได้ครับมันต้องลงครับ จับตาดูให้ดีจับตาดูให้ดีนะครับอย่างไรก็ตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Sugati .com ด้วยนะครับอย่าลืมเอาลงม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 ากระชากลงมา กระชากลงมาใจเย็นๆใจเย็นๆกระชากลงมากระชากลงมาลงมาเลยลงมา ลงมา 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 อ้าวลงมาเลยลงมา เราเห็นแล้วจุดพิฆาตชัดเจนขนาดนี้ไม่ลงไม่ได้ครับต้องลงครับต้องลง จุดพิฆาตชัดเจน ต้องลงครับสุดท้ายต้องลงครับเอ้าลงมาลงมา จุดพิฆาตชัดเจนแบบนี้นะครับ โอเคเป็นของเราครับขึ้นมาเป็น 1,385 นะครับรอบที่3ผ่านไปต่อไปมาดูรอบที่4ครับรอบที่4รอบที่4ครับไปโอเคครับเยี่ยมมากครับรอบที่4รอบที่4โอเคกระชากลงมากระชากลงมาจระเข้อ้าปากทำงานหนักวันนี้ กระชากลงมารอบที่4นะครับ จะได้ไหมเอ่ยรอบนี้ รอบที่4ลงมาลงมาลงมากระชากลงมาเลยโอเค EA นะครับ EA นะ คู่สกุลเงินวันนี้นะ อย่าลืมนะครับ อยู่ที่ไหนก็เสี่ยงในบ้านก็เสี่ยงนะ นอกบ้านก็เสี่ยงนะครับดังนั้นท่านต้องรู้จักประมาณตนนะครับอย่าลืมอย่าโลภมากนะครับอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับบางคนบอกว่าทำไมไม่ออเดอร์ ด้วย เงินเยอะๆนะครับนะ เราต้อง นะประมาณตนนะครับอย่าประมาทโอเครอบที่4ผ่านไปต่อไปรอบที่5นะครับรอบที่5มาดูรอบที่5ครับเราตั้งเป้าไว้5รอบนะครับรอบสุดท้ายนะครับรอบที่5ยังคงเป็นมีสิทธิ์เป็นจระเข้อาปากนะครับแต่เรารอจังหวะครับรอจังหวะต้องรอให้ได้ ต้องรอต้องรออดทนรอให้ได้นะครับลักษณะแบบนี้ จุดพิฆาตชัดเจนนะครับ จังหวะรอจังหวะโอ้ยิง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 ออเดอร์โอเค นะครับเยี่ยมมากนะครับจระเข้อ้าปากครับ อ้าปากไม่กว้างเท่าไหร่แต่ว่าจังหวะยังพอได้ครับเอาลงมาลงมาลงมาขึ้นไปเพื่อจะลงครับสุดท้ายก็ต้องลงครับเพราะจุดพิฆาตมันชัดเจนครับนะเราเจอจุดพิฆาตเมื่อไหร่เราค่อนข้างมั่นใจนะครับนะมั่นใจออเดอร์ได้อย่างมั่นใจดังนั้นนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับท่านที่เป็นนัก trade มือใหม่หรือมือเก่านะครับก็ถ้าไร้ทิศทางไร้เทคนิคนะครับติดต่อทักไลน์ ID ใต้คลิปนี้ได้ทุกเมื่อนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ นะโอเคครับรอบที่5รอบสุดท้ายนะครับผ่านไปโดยสวัสดิภาพครับเอ้าแถมครับรอบนี้แถมที่จระเข้อ้าปากกว้างด้วยนะครับโอ้จังหวะรอบที่6นะครับอันนี้แถมรอบแถมนะครับก็ยังคงมั่นใจนะครับว่ามันจะต้องลงนะครับเพราะว่า จุดพิฆาตของเทคนิคจระเข้อ้าปากนั้นมันชัดเจนอย่างมากทีเดียวนะครับดังนั้น ผมจึงมั่นใจนะครับว่าเทคนิคจระเข้อ้าปากและเทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้านั้นสามารถใช้งานได้จริงนะครับแต่วันนี้ผมใช้แต่ เทคนิค จระเข้อ้าปากอย่างเดียวเท่านั้นนะครับนะวันนี้ไม่ใช้เทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้านะครับนะ เอ้า อย่าลืมครับอย่าลืมติดต่อเลยนะครับทักไลน์ ID ใต้คลิปนี้แล้วก็มาเรียนรู้กันนะครับไม่ต้องลังเลสงสัยไม่ต้องแสวงหาเทคนิคที่ไหนอีกแล้วครับมาที่นี่ที่เดียวครับจบเลยครับนะท่าน trade ง่ายสบายๆนะครับเดินตามระบบสยบกำไรไปเรื่อยๆนะครับเอาลงมาลงมา จุดพิฆาตมันชัดเจนขนาดนี้ไม่ลงไม่ได้ครับสุดท้ายมันก็ต้องลงครับโอเคครับรอบสุดท้ายได้ไหมโอเคครับสำเร็จนะครับ 2,098 บาทก็ถือว่าโอเคนะครับผมไม่ขอไปต่อนะครับก็รู้สึกว่ามันกระชากแล้วนะครับก็ฝากไว้ทุกท่านนะครับอย่าไปนั่งงมนะครับนะมาเรียนรู้ที่นี่ที่ช่อง Sugati.com เท่านั้นนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย